เออ แล้วก็เล่นให้สนุกเหมือนเกมที่แล้วอ่ะพี่ว่าพวกเองเล่นกันสนุกใช้ได้เลย พี่ก็อยากให้เองแบบจำลีกของเกมที่แล้วอะเอามาใช้
ปวดเครียดเลยเกมเมื่อกี้
เฮ้ยโอ้โหน้องไอ้เหี้ยคิวจะตายน้องปามันหนึ่งหก
ใช่เหรอ
ตามไปบนเนี่ย
มีหนึ่งหกอะผมอะ
เฮ้ยมึงสลับเลนกันไหมเหรอ
ตามไปบนเดตาม
เจกูเออขอโทษน้อง
หลุดไปแล้วไอ้สัสพี่เรียกโป๊ก่อนโอ้ยเย็ดแม่ไม่โป๊กทีไอ้สัตว์เออนั่นแหละบอย
โอ้แม่งก่อนเลย
นั่นแหละบอย
ไอ้เหี้ยกูแดกน้ำอยู่เนาะอุ้ยติดขี้ติดขี้
บอยใจเย็นนะ
รับเล่นอย่างเดียว
เอ๊ะทำไมวะ
แต่หมดเอ้ยเกมล่างระวังลิเลียน้อง
จบบนนะเริ่มบู
เหี้ย เอาให้ผมว่ากดมันไปกูโดนกดว่ะ
พวกกลางแอลซ้ายอะ
ลิเลียหายไปไหนวะไอ้เหี้ย
เหี้ยไปไหนวะดักอยู่มากเออตรง
หายาหายว่ะหายาวเลย
แปด
โดนหลับว่ะไอ้เตะไม้
ไม่รู้เรียนไปไหนอะ
สลับสลับมันจะสลับ
อุ้ยมันจะตายมันจะตาย
กูไม่ระวังโดนโบ
ไม่ได้ไฟนะเว้ย
เดี๋ยวกูเจ็บมากเลยว่ะกูกูต้องรีนะโอ้ยเหี้ยฟอร์เรนฟิกเกอร์ฟอร์เรนฟิกเกอร์นะสามนาทีสิบสิบสองสามนาทีสิบสองฟอร์เรนฟิกเกอร์
ทาชีอยู่นี่ทาชีอยู่นี่ทาชีอยู่นี่เออเราจบบน
พี่เอกดีเลยแต่ที่
เอ้ย
เอ็มกูมา
เกมไหวปะล่ะ
แรงหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเสร็จละ
ตายแล้วล่ะ
ปล่อย
นี่เน็ตมันเป็นไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเอ๊ะกูสไลด์ไปตั้งนานแล้ว
ป่วยจกหมูยัดเป็ด
เอ๊ะมันแดงอะ
สี่นะ
ไอ้เหี้ย
บอลสองตัวเมื่อกี้มันหายแล้วนะบอลอะตาปลาเลมนั้น
อยู่อยู่อยู่
อาจารย์เอ๋
แดงหน่อยละ
โอ้ยเหี้ยโดนโดนแทงนะเว้ยโดนแทงนะเว้ย
ไปถอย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 ไปหนีเลยก็ได้นะปล่อยเลยนะ
ไม่สี่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันลงมาลงลงมาเลยมาลงมาเลยอะไรก็ไปห้าตัวห้าตัว
ปล่อยเลยก็ได้นะ
สี่ละ
เอาของเอาของ
อย่างนี้เราไม่ได้เข้าป่ามันนะ
ไม่มีอันตินะ
เชี่ยมือลั่น
ตัดเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยเนี่ยระวัง
มือกูลั่นเฉยงง
อาเฮเจ็บนะ
แม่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 ประเด็นนันตีแล้ว
ระวังระวัง
ข้างระวังนะเว้ยลิเลียลิเลียเดินก่อนลิเลียเดินก่อน
เอ้ยพี่
ไปลองไหมสัตว์
เกมกูเติม
ไปทำที่ท่าไหนวะเนี่ย
เออเจ็บเลยเจ็บเจ็บมากเจ็บมากนี่ไปไหนวะ
เลือดตัวเล็กเลือดตัวเล็ก
เจ็บพี่บอย
ที่ได้อยู่ล่าง
ไอไอแค่ป่ามันอยู่บนอะ
กูไหลอะไร
พอได้นะ
ออนได้นะเว้ยบอย
บอลหายบอลหายเอ้ยเอาล่อเอาล่อแดง
เติมก่อนมาเติมก่อนมาเติมก่อนล่างระวังล่างระวัง
เล่นหายแล้วไหมเล่นไม่พอ
เคลียร์แล้วผมเคลียร์แล้วผมเคลียร์แล้วผมเคลียร์แล้ว
เฮ้ยบอย
เล่นหายยาวเลยปะอ๋อ
ใช่
ไอเกม
อาชีอยู่นี่
เป็นเจ็บอะไรเจ็บพี่อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแทงให้ผมแทงให้
เฮ้ยเหี้ยมันตัดหลังเวฟมันตัดหลังเวฟ
เฮ้ยดอกเป้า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 
สวย
กูแทงให้นี่
กลางสามอะมันตัดเวฟกลางนะเว้ยมันจะมันจะเอากลางนะ
เอาบอลได้นะ
เคลียร์แล้ว
มีตัวขึ้นปะล่างน่าจะเสียปะ
ไม่แน่ใจว่ะน่าจะเสีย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 
ใช้ได้ป่าวะ เอาหก
เอาบอลเอาบอลแรกเอาบอลแรก
เรามีบับดาปะ
ไม่มี
ตายไวเฮีย
ไม่เป็นไรได้บับ
ตอนจัดไม่คุ้มเลยไอ้เฮียตายไง
ไหวอยู่ไหวอยู่น้องไม่เป็นไร
อะไรวะมาเล่นอยู่บน
เว็บล่างอะดิ
มาดีสัตว์มาเล่นมาเล่นหายมาเล่นไปนะ
ระวังนะเว้ย
บนเยอะบนเยอะ
ทางซ้ายอะ
มาเล่นอยู่บนมาเล่นอยู่บน
ไอปาล์มเรา
ตามกูมานะ
น่าจะเห็นนะมัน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 ถอยอะจะเล่นปะ
เอ้าเฮีย
คุณใส่ลิเลีย
เดี๋ยว
เกมวะ
พี่อันติพี่
เป็นอยู่ผมเป็นอยู่ผม
มาอยู่นะเว้ยผมมาอยู่นะเว้ยผมมาอยู่นะ
อันติมาแล้ว
เจ็บ ได้เจ็บได้เจ็บ
เล่นหายมาเล่นหายมาเล่นหาย
โอ้
กดมันลงกดมัน
โอ้ย เนี่ยโดนที่เราอะ
เฮ้ยไม่ตาย
มาเล่นหายอะดูรับบอลดอก
น้องไปไปตามไปก่อนตัวมึงใช้ของเยอะ
มามามา
ไม่มีย่ำนะ
ไปลงไปลง
ไอ้เอามังกรได้ปะ
บนนี้
มาอยู่ตะบนนะ
เกมบนมึงอะ
สองตัวไว้เฮีย
ไหวปะมึงช่วยเกมรับนะ
ไม่
อ่าอ่า
ไม่น่าไหว
ไอ้ปาล์มรอช็อตว่ามันจะเล่น
เอ๊ะ
ไอ้พาจิก็ไม่ปิดบนอ่ะ
มันหลอดตัว
เฮ้ยผมมา
อาชียัง
ไอ้ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยนี่โป๊กพลาด
ก็พอเล่นเกม
มังกรปะเฟส
ไม่มีอะหายแล้วไหมคนอะ
ยาอยู่บัวยาอยู่พุ่มบัว
หายระวังหายระวัง
ต่อลิเลียได้เจ็บมาก
หายระวัง
กูต่อลิเลียได้เจ็บมากทำอะไรทำอะไรน้อง
หายระวังมาเล่นมาเล่นหาย
ลิเลียตายลิเลียตายเกมใหม่ปะวะนะ
นี้ขึ้น
ไหวไหวหายแล้วอันตีแล้วมาเล่นอันตีแล้วหมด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 หมดแล้ว
มากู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 มา
เอากูมา
ชิบหายแล้ว
เออเออรอบมันรีว่ะรอบมันรี timing
เอ้าไอ้เคียนี่
เข้ามาติดแล้วมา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 
ถอยเกม
กูตายไปแล้วติดแล้วพี่ไปเล่นไม่มีติดไหมติดแต่ผมแล้ว
แล้วหายวะ
จะใกล้รีแล้วนะ
เอาเราอยู่นี่เอาเราอยู่นี่เอาเราอยู่นี่
แค่นี้ แค่นี้พิกเกอร์เฮ้ยอึดจังอะน้อง เออ
ไป
มันลงขวาสามว่ะ ไม่รู้ว่ามันดักผมหรือเปล่าเนี่ย สีแดงว่ะแดงเกิด
เคลียร์ไหวปะกูจะเคลียร์กลางเร็ว
เกี่ยวได้พี่เกี่ยวได้เกี่ยวได้
โอเค
เกี่ยวได้เกี่ยวได้เกี่ยวได้
มารับครับ
พอเล่นนันตีไปแล้วนะเว้ย
เออ
ต้องกลับนะ
บน
เอาเจ็บ
ฮะ
ตัดเลยเลย
ตามทันปะ
เอาล่างจริงเอาล่างจริงเอาล่างจริง
สวยสวยสวยเออรอดตีนะเออรอดตีนะ
ไอ้บนมีเวฟนะ
เออตายจีตายตายจีตาย
ให้ยาหายวะ
ซ้ายนะผู้กลางอะ
ผมเข้าขวาเอ้ยให้ยาอยู่นี่เบส
ไปเล่นไม่ได้ เอ็นเจ
โอ้ยเหี้ยมือ
ถ้าเล่นอยู่กับผมตลอดเลย
อะไรวะเฮ้ยกูเป็นอะไรวะวันเนี้ย
ไม่ต้องไปไหน นี่แหละถ้าเล่นหายนะไม่พอ
เนี่ย
หลุดว่ะ
ให้เรียกฟิกเกอร์ป่ะเก้านาทียี่แปด
เนี่ย
เหี้ยหายาเจ็บมากหายาเจ็บมากหายาเจ็บมาก
ไอ้ตามกูมา โอ้ยยังเป็นติ๊กเกอร์ตายวะโทษ
กลาง
หายาป่ะหายาเจ็บมาก
กลาง
ไอ้กลางก็รับไม่ไหวนะ
ไหนก็ปล่อยเลย
ไปเล่นติ๊กเกอร์แล้วนะเว้ย
ตอนแรก
มันเข้าบูมันเข้าบู
ไอ้เจ็บไปเล่นเคลียร์บน
หายาตายหายาตายหายาตาย
สวยปาล์ม
วิ่งรับสองอะ
ไหลบนผมไหลบนปล่อยได้ได้นะ
บนเปิดเลยเอาล่างเอาล่างล่างน่าจะได้ทาชิรีวะ
ไม่รู้ตัวอะไรมา
ตัดเลือด
ดูให้หน่อยดิ
ทาชิน่าจะเจอทาชิพี่
ภาพดีหน่อย
แต่มันช้า
อยากลองเล่น เล่นไม่เยอะอะ
มังกรมีนะเบส
อะไรไว้
ถอยถอยถอย
รับบน
ป่ามันตีอยู่แล้วนะเราซ้ายระวัง
เล่นอยู่บน
ไอ้ปลามันได้มีตัวสอนนะ
อ้าวไอ้เชี่ยตีกูทำไมอ่ะ
กับกลาง
มีตัดเลือดกันอะไหวอยู่เว้ย
ที่นาจีนี่เลือนจัดเลยวะเล่นเยอะแบบเยอะเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรปาล์มมึงเจอทาคีที่เฮี้ยกว่านี้มาแล้วไอ้สัตว์นี่ยังเบเบ
พอเล่นอยู่บนอ่ะ เอาปะเกม
พอเรามันไหวแล้วเว้ยผมคนเดียวมันเกือบตายเนี่ย
เอาปะทันปะ
ทัน
ทันปะ
เวฟเวฟล่างนะ
ทัน
แม่นติว่าวแล้วด้วย
เฮ้ยกูมาอยู่
กูเองสตัน
ไอ้เหี้ยมันเคลียร์กลางเร็วมากนะเว้ยมันเคลียร์กลางเร็วมากนะ
แต่มืด
ทำอะไรรีบทำรีบถอยนะ
เกณฑ์กลางลึกเร็วว่ะทาชิไอ้เหี้ย
ไม่ตัดเลือดแล้วอะ
เริ่มมีตัดเลือดแล้วมันน่าจะไหวอยู่
กูทำบนต่อให้ปะไม่ก็ให้เบสไปอ่ะ
เดี๋ยวกูไปเองเดี๋ยวกูไปเองกูไปฮะ
ไม่ช่วยได้
ทำกลางให้ล็อกรับร่างไว้
ไปมาดิมาดิ
พอนะ กูพอให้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 แต่คอไม่ค่อยดีอะ
เออกูจะเขกกะโหลกให้เฮียทำไมไม่ออกทารอน
กำลังออกพี่กินต่อไปไง
มันต้องชิ้นนี้ มันต้องชิ้นที่สองแล้วเนี่ยมันน้องเจอ fighter สามตัวติดกันเลยเนี่ยมึงจะมึงจะทนได้มันยิงมึงจริงเหรอ
ผมว่ามันยังไม่ถึกเลยนะเว้ย
เฉียวบลอดก็ถึงแล้วน้อง มึงดูเลือดมันดิเลือดมันหมื่นหนึ่งแล้วอะเกาะมันอีกแปดร้อยอะไอ้เหี้ยบวกขึ้นไม่น่าทัน
ผมได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินได้ยิน
มันขึ้นว่าไม่มีเน็ตว่ะทำไมกูได้ยินวะฟังเกมกูเล่นได้วะมันขึ้นว่าเน็ตหายอ่ะ
เดี๋ยว
ได้ยังอะ
ถ้ากูได้ยินเกมกูเล่นได้
เน็ตหายแต่เล่นเล่นแล้วก็ได้ยินได้
เออ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ติดติดมันเชื่อมให้เมื่อกี้เมื่อกี้มันขึ้นไม่มีเน็ต
แต่ตอนเนี้ยเสียงมึงกระตุกมาก
สุด
เนี่ยกูเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
เพียบเลยเหี้ย
โทษทีว่ะเฮียเน็ตเฮียมาก
ๆลองแต่หรอ
กันกันไหวปะ
ไหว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 
ตามกูสปีดฮะ
ตรงกลางไงเวฟมึง
มีแต่รถถังมีแต่รถถังมีแต่รถถัง
เคได้เคได้
เออเราเออเราตีแล้ว
ไปปิดมึงมันไปปิดมึง
เออเออผมดึงให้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 
ไอ้ซ้อมอยู่พี่
ทำได้ปะ
เอาล่าตี
เออเราตีแล้ว
เอ้ยไม่ใช่เลอร์ไอ้เหี้ยทัน
ไปละเจติ
เอา
โอ้โห
ได้แล้วไปได้แล้วไปตายเนี่ย
เอาเชียนเอ้ยเอาเอากลางพอเอากลางพอออกออกออกเอารอดตีไปแล้ว
เอากลับ
ขอให้หนีรอด
ปล่อยแล้ว ไม่รอด
เออเดี๋ยว
โอ้ยมาอีกแล้วเหรอ
โอ้ ใช่ไหม
เลยติดแล้ว
กูยื้ออย่างนานเนี่ยโคตรเลยว่ะเฮียหลุด
เซตดิเซตดิเซตไม่เป็นไรอะไรข้างมัน
เฮ้ยผมดึงได้นานอยู่นะในป้อมกลางขึ้นถือว่าโอเคอะผมตายพอแล้วนะอาชีมันเลื้อนอะ กลับแล้วผมเอายาเอ้ย
รอดนะรอด
ผมเหยียบสอง
อุ้ยเฮียเหี้ยสวยจัด
ทัจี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 
ดึงมาดึงมาได้ได้แล้วดึงมาดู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 
ไปกันตาย
เฮ้ยจะตายเฮียไม่ตายวะ
สวย
ดูขวดนี่ไง
เจ็บหมดเลยอะ ดันไม่ได้ป่าวะดันไปดาร์กอะ ให้เบสมาเติม
ได้เลยเว้ยได้เลย
มาดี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 
แต่ไม่ทันละ
อะไรมาโคขวาไปเลยซ้ายเอาแอลขวาปะ
แอลขวาขวาผมต้องเข้าก่อน
ความระวังนะเว้ย
เป็นไอ้เหี้ย
ผมอยู่ซ้าย ผมได้สอง แต่ว่าผมต้องกลับไป ผมต้องกลับไปเจอฟาเรน
ขวามันไม่โผล่
ผมต้องกลับไปเจอฟาเรน
เฮ้ยแล้วแล้ว
ฟาเรนหายระวังฟาเรนก็ไปปิด ถ้ามันจะเล่นนะระวังฟาเรนก็ไปปิด
เตเตปกติว่าว
ฟาเรนอยู่นี่ฟาเรนอยู่นี่ฟาเรนอยู่นี่
ประเด็น
ปิดมันได้ปะวะ
มังกรใหญ่ขึ้นนะเว้ย
กูเข้ามึงวะ
เพราะมันน่าจะไปเอามังกรใหญ่กันอะถ้าฟอร์เรนแหลมไม่ทีเล่นได้เลยนะเว้ย
เออ
เอาครับปาล์ม
มันเราเราจะเข้าปะ
มังกรอะ
เอ้ยเล่นอยู่
เตนะ
มันไม่พร้อมนะไหมปล่อยก็ได้นะมังกรอะ
เหมือนมัน กู
ของ
ปล่อย
เหมือนมันเห็นกู
ไม่เอามังกรเหรอไอ้เหี้ยกูลืมนึกไปมันไอสัตว์เออคือบอกว่ามันติดเคิร์ดไม่ใช่เหรอวะเออมันทั้งแม่งเราเราเรา
ตอนนี้ ผมคิดว่าเอ้ยมาดิ
กูตั้ง
ฟอเรนขึ้นไปรับรับบนอะ รอเล่นได้ป่ะรอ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 ดิรอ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 ดิฟอเรนรับบนอะ
อาเจียนติดแล้ว
เล่นได้นะเว้ยเล่นได้นะเว้ยหาดิหาดิ
อาเจียนติดแล้วอาเจียนติดแล้ว
ไอ้กูเหยียบสอง
เฮ้ยสุดจัด
เตรียมหมดเลยอะ
เฮ้ยกูเล่นไม่ได้นะ
กูมี damage เลยวะ
ไอ้ตายเอาเฮ้ยกูโดนเฮียอะไรเนี่ยเรียบโป๊ไอ้สัตว์
สวย
ไอ้ตาย
ไอ้มันม่วนม่วนเออ
วันนี้ก็ ป่วย
ทำไรเนี่ย
เจ็บปะวะ
ดูดิ เอาอะไรไปให้ใครวะ ประเด็น เดี๋ยว
กูไปแล้วปะ
ไอ้พี่
ทำไปสี่สิบฮะ ไอ้ปั๊มเรา
ล่างเราต้องล่างเราต้องไปทำอีกเป็นหนึ่ง
ตัดลิเลียออก
เลียเลียเลีย
เฮ้ย
ไอ้ไออยู่นี่เว้ย
รอดูอยู่ ลงล่างก่อน
ไอ้กูปก
เฮ้ย
ไอ้นะเว้ย
ตายเฮียไม่ตายเหนียวน้ำคุยเลยเนี่ย
ซ้าย
มาเลยนะ
อ่ะรอดไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเล่น
ดูกูหน่อย
ดูอยู่ประเด็นนี้ผมแดง
โอ้ยเน็ตกูไม่ไหว
แดง
เฮียเน็ตกู
เอาฟาเรนนะ
ฝั่งฟาร์มให้ให้เบสสปิดนะ
ชาที่เกิด
นอตต่อก่อนนะเฮ้ยล่างล่างเราสุกจัด
กูหาตอดอ่ะกูหาตอดอ่ะกูหาตอดอ่ะ
เอาตายนะเว้ย
เจ็บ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 ใส่ที่เจ็บที่
หลุดอะหลุด
เจ็บ
เปิดได้เปล่าเปิดได้
เกมอะ
ได้ได้
เปล่าทาจิเจ็บอ่ะ
ไปได้ไปได้ไปได้
เหี้ย
ไอ้ยาเจ็บเลยนะ
พี่ฟาร์มเป็นไรวะไปฟาร์มไม่มีอะติดลมเลย
มาแล้วครับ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 มาเลยครับ
ได้เลย
พร้อมยังนะพร้อมแล้วนะ
เฮ้ย
จะเอาดาร์กนะไอ้เหี้ยทาจิเจ็บอ่ะ
เอาปลั๊กไปนี่ดิพี่แบตจะหมดถึงไหนแล้ววะนี่ให้ฮายาก็เจ็บ
มันมาว่ะ
เอ้ยเหยียบ
อาชีอาชี
เฮ้ยกูไม่ผมอ่ะ
ได้อีกแล้วนะเราปล่อยได้อีกแล้วนะ
ไปเลยดอกว่าไปเลยดอกว่า
ถอยมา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 ไอ้ไอ้ไปเอาดาวเอาล้างไปเอาไปล้างมา
ไปกลางก่อน
รอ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 ดังตัวแรกดังตัวแรกดึงมาดึงมา
เน็ต เน็ตเน็ตไหวอะเดี๋ยว
บอยเอาปลั๊กไม้หน่อย
ฮะ
เอาได้ยินปะเนี่ยแชทแม่แบตหมด
ไม่ขนาดนั้นเลยเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวผมทำบนนะเว้ย
แกดาร์กดิเบส
หาล่าง
จะ
เริ่มนะ
เป็นรอดปะวะดึงเยอะๆเลย
โอ้ยเฮียไม่รอดไม่ได้
ระวังเติมระวังมาเติม
กูตายเอ้า
ไม่ได้ได้ได้
ไอ้ที่ตายแล้วไหม
ฟอเรนฟิกเกอร์อันติฟิกเกอร์ฟอเรนฟอเรนติฟอเรนติฟอเรนอันติฟิกเกอร์เลย
ไอ้ยา ไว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 
กูมีอันตินะเราเล่นได้นะเราเล่นได้นะสี่วิสี่วิอันติ
เจ็บมากว่ะ กูเหี้ยกูตายเลย
หนึ่งสองเหรอหรือหนึ่งทีเดียวนะ
ทีเดียว
ตายตายอายาตาย
เฮ้ยยื้อให้พูดอะไรปะวะ
ขยะเกิดขยะเกิดไปโฟกัสดาวกันดิตัดไปแล้วเอายังไม่ไหวไอ้เฮีย
เงียบไม่ได้ว่ะน้อง
เออ
ระวังมันผมตีบ้านไว้
เฮ้ยฮายาฮายา
ไอ้ยาจะ
โอ้
ไม่ตาย
ตาย
ยเหี้ย
ทีมเข้าไอ้เหี้ย